เพราะฉะนั้นเอาไปเทียบกับเงินที่เขาตั้งไว้ว่าเออเปียโนอันเนี้ยมันหนึ่งพันโคโรนานะนะก็เหมือนกับว่าน่าจะเป็นสามหมื่นสี่หมื่นบาท
อืม
แต่จริงๆแล้วก็คือเอาเงินจากตลาดมืดเนี่ยเอาไปซื้อเนี่ยก็แทบจะหนึ่งร้อยสองร้อยบาทนะครับ
อืม
ซื้อได้ เนี่ยครับอันเนี้ยเป็นคืออันนี้คือของพม่าเขานะครับ
อืม อืม
เขาก็กลับไป ม้วนเสือกลับบ้านไป
อืม
คราวนี้ผมก็ ไปยื่นพระราชสารนะครับแล้วก็มีหนังสือพระราชสาร อัญเชิญแล้วก็ ไปให้ประธานาธิบดีเช็คเขา วัสลาฟฮาเวล
อืม
เขาก็คนกลางเนี่ยนะครับคนซ้ายก็นายกรัฐมนตรี
อืม
ก็ผมก็ตื่นเต้นประเทศไทยมาเปิดสถานทูตนะครับอันนี้เป็นงานวันชาติงานวันเฉลิมก็ก็มาก็คุยไปคุยมาตอนแรกเขาก็ถามเออเขาก็สงสัยอยู่เหมือนกันบอกว่า ประเทศที่จะเขาก็ทูตพม่ามาอำลากลับนะฮะ
เออ ครับ
ก็แล้วเขาก็คิดว่า เขาถามว่าใครใครมา take over สถานทูตอยู่เหรอที่อยู่ใช้อยู่เนี่ยตึกเนี่ยเขาบอกอยุธยา
อืม
ประธานาธิบดีฮาเวลก็เอ๊ะอยุธยานี่มันประเทศอะไรเขาก็ไม่ไม่อ่านเขาไม่ถาม
ไม่ได้พูดไทยแลนด์ไม่ได้พูดไทยแลนด์ เออ
เออไม่เขาคือพม่ายังเรียกเราว่าอยุธยาอยู่นะครับจนถึงทุกวันนี้เขาไม่ได้เรียกประเทศไทยหรือไทยแลนด์หรืออะไรทั้งสิ้นเขาเรียกอยุธยา
อ๋อ เออ สร้าง เออ
เขาอยุธยาเลยครับเนี่ยก็ในที่สุดก็คุยกันบอกเอ้ยไม่ไม่ we are Thailand นะที่ที่เรา take over
เออ
คุยไปคุยมาประธานาธิบดีฮาเวลเขาบอกเออเขาเพิ่งได้รับเสนอให้ได้รับรางวัล Nobel Peace Prize นะ
เออ
เพราะเขาเป็นนักต่อสู้อยู่ในคุกติดคุกติดอะไรมามากมายในที่สุดปฏิวัติขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นนักเขียนนักกวีนะฮะโดยสันติไม่มี
เออ
นองเลือดไม่มีคนเสียชีวิตสักคนหนึ่ง
ครับครับ
ได้มาเป็นประธานาธิบดีเขาบอกกำลังจะได้ Nobel Peace Prize แต่คุยไปเขาถามว่าเอ๊ะได้ข่าวว่าประเทศเพื่อนบ้านอยู่พม่าที่ที่เพิ่งกลับไปเนี่ย
เออ
เอ่อมีผู้หญิงที่อยู่โดน
เออ
house arrest อยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็เลยอองซานซูจีไงฮะแล้วก็เออ
เออ
เออเออเธอก็ดูหน้าตาดีนะเอ้ย เอ้ผมคิดว่าผม ผมจะยกไอ้รางวัล Nobel Peace Prize เนี่ยให้เธอดีกว่า
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
ครับว่าผมเนี่ยออกมาจาก คุกแล้วเป็นประธานาธิบดีเรียบร้อยแล้วมีชีวิตสบายแล้ว
เออ
สำเร็จทุกอย่างแล้วแต่เธอนี่สิผู้หญิงคนนี้เออยังอยู่
เออ จะไป house arrest อยู่อยู่
ถูกจับ
house arrest
House arrest อยู่เหรอ
ควบคุมตัว
ครับก็นั้นในปีคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะประมาณสามสิบปีมาแล้ว
เออ เออ
นะครับก็จากนั้นเนี่ยโดยที่อองซานซูจีเนี่ยก็ยังอยู่กักบริเวณอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้มีบทบาทยังไม่ได้ไปพูดที่ไหนไปอภิปรายที่ไหนไปร่วมประชุมที่ไหนเลย
ครับ เออ
แต่ว่าเขาได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้รับรางวัล Nobel Peace Prize โนเบลสันติภาพก็ชื่อเสียงเธอก็
เออ สรุปว่า Nobel Peace Prize เนี่ย
ทวีคูณ
เป็นรางวัลที่ประธานาธิบดีของ เช็กเนี่ยมอบขอมอบรางวัลนี้ให้กับอองซานซูจี
บอกอย่ามาให้ผมเลยไปให้ผู้หญิงคนนี้เขาดีกว่าเขายังอยู่
ที่ถือ ว่าคนนี้
ยังอยู่ในคุก
ที่ถือว่า ไปในคุกอยู่ใน house arrest ไปในคุกอะ
มา
ควบคุมตัวไว้ที่บ้านนะฮะ
ครับครับก็
เป็นเป็นเป็นเกร็ดความรู้ที่ผมว่าไม่น่าจะมีคนรู้เท่าไหร่นะนี่คือเรียกว่ามอบ
ครับอันนี้ผมก็ยังไม่อยากบอกใคร
เป็น มอบจาก
ไม่อยาก
จาก Nobel Peace Prize เขาให้กับอองซานซูจีเออ
แล้วก็ทำให้เธอได้มีชื่อขึ้นมาตอนนี้ก็มีชื่อขึ้นมาก็กลายเป็น
เออ
ความหวังของ นักเสรีนิยมประชาธิปไตยทั้งหลายใช่ไหมครับว่าเธอน่าจะเป็น ผู้ที่จะนำประชาธิปไตย
เออ
เสรีนิยม มาสู่ประเทศพม่าได้ ใช่ไหมครับอันนี้ชื่อเสียงของเธอทางตะวันตกก็ปั่นขึ้นมา
เออ เออ เออ
สิบห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีจนกว่าเลือกตั้งเนี่ย แต่ปรากฏว่าหลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยในที่สุดที่เธอเข้ามาเป็นเนี่ย
เออ
ก็ผิดหวังกันเยอะ
เออ
ผิดหวังกันเยอะถึงขั้นที่ว่ามีการถอนรางวัลต่างๆทั่วโลกที่ให้เนี่ยครับ เธอต้องไปขึ้นศาลโลกด้วยซ้ำไป ไปปกป้องไปชี้แจงไปแก้ต่าง ให้รัฐบาลพม่าในกรณีของโรฮิงญา
เออ
นะครับเพราะฉะนั้น
เออ
การต้องดูเธอให้ออกว่าที่จริงแล้วเนี่ย ด้วย เนื้อแท้ความรู้สึกความคิดความอ่านของเธอเนี่ย ก็คล้ายกับทางทหารพม่านะครับ เพราะว่าเธอก็
อืม ไม่ยึด
ลูกสาวของนายพลผบผู้ก่อตั้งของทัพพม่า
เออ
แล้วก็มีความที่เขาเรียกว่า ethno nationalist คือมีความชาตินิยม ตั้งอยู่บนพื้นฐานของเชื้อชาติ พม่าใหญ่สุด ชาตินิยมคนอื่นไม่เอานะครับก็มีความคิดเหมือนกับทาง ทหารพม่าเหมือนกันนะครับอันนี้ครับเพราะฉะนั้นบางทีโลกตะวันตกพวกเราเองอาจจะต้องมาดูทบทวนว่า สิ่งที่เราทำผิดมาในอดีตคืออะไร คือง่ายที่สุดนะครับคือว่าปล่อยอองซานซูจีปล่อยอองซานซูจีเธอก็มีเสน่ห์ น่ารักนะครับพูดคุยดีมีความรู้ความสามารถ พูดได้ทุกเรื่อง
อืม
ก็ก็ก็เนี่ยมีมีมีออร่านะครับ
เออ
แต่ว่าในเนื้อแท้จริงๆแล้วในกรณีของโรฮิงญาเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ คือเธอก็คิดเหมือนกันเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยพวกพม่าทั้งหลายเนี่ย
เออ เออ
เขาก็คิดอย่างนั้นพม่าเนี่ยชาตินิยมมากสูงมากครับอย่างที่ทราบกันอยู่เห็นไหมครับ
เรียกว่า nationalist
พม่าเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ย
อืมอืม
อ่าไม่ยอมเปลี่ยนแล้วบางทีเขาก็ดูถูกเรานะครับว่าคนไทยเนี่ยมันไม่มีไม่ได้ยึดมั่นในวัฒนธรรม
อืม
ไม่มี คือว่าเผ่าพันธุ์ไม่มีผสมจางไปหมดแล้วแต่งตัวก็เหมือนตะวันตกทำไมไม่ใส่ <laughs> ผ้าถุงอะไรแบบสมัยดั้งเดิมของเขาเขาก็ยังยึดอันนั้นอยู่ ว่าของเขานี่เขาแปลกเขาไม่เหมือนใครและไม่มีการผสม นะฮะผสมเผ่าพันธุ์อะไรไม่มีคือเบอร์มาก็เบอร์มาเลย อันนี้ครับที่ที่ เออก็ก็เนี่ยลำบากนะครับคือว่าก็ไม่ได้เปิดกว้างที่จะยอมรับเผ่าพันธุ์ต่างๆรอบประเทศเนี่ยเข้ามาเป็น อยู่ในสังคมเดียวกัน นะครับ
อืม
ประชาธิปไตยอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้เต็มที่นะครับในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยทางทหารเขาก็มีเหตุผลนะครับที่เขาบอกว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะมันมีต้องมีอะไรตุกติกบางอย่าง
อืม
คือเช่น หัวหน้าพรรคของฝ่ายทหาร ยู เอส ดี พี เนี่ยนายพล ตันตวยเนี่ยนะครับ เขาแพ้เลือกตั้งลองนึกดูสิครับหัวหน้าพรรค ของทหารเนี่ยแพ้ และแพ้ในเขตทหารในค่ายทหารด้วยมันเดเลนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในชนในเขตพื้นที่ชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็เช่นตัวอย่างมีระเบียบว่าคนที่จะไปลงคะแนนเนี่ยใครจะไปอยู่ตรงนั้นมีสิทธิ์ลงคะแนนเนี่ยต้องพำนักอยู่ที่นั่นหนึ่งร้อยเก้าสิบวัน นะครับก่อน ก่อนที่จะ มีสิทธิ์เลือกตั้งตรงนั้นได้แต่ทาง เอ็น แอล ดี เนี่ยพรรคของอองซานซูจีก็ลดลงมาให้เหลือแปดสิบวัน
ครับ